สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจารุวรรณเชื้อแสง รหัส 004 รัฐศาสตร์ ค่ะ ทุกคนเนี่ยรู้กันไหมคะว่าการเกิดสึนามิเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร และมีกระบวนการอะไรบ้างที่ทำให้เกิดสึนามิ ถ้ายังไม่รู้ วันนี้เตยจะพาทุกคนไปรู้ถึงกระบวนการการเกิดสึนามิกันค่ะ ซึ่งกระบวนการการเกิดสึนามิเนี่ย มีอยู่ 3 กระบวนการนั่นเองค่ะ 1. คือการเคลื่อนตัว อย่างรุนแรงของคลื่นทะเลที่เกิดจากการกระเพื่อมของ พื้นใต้ทะเลนั่นเองค่ะ 2. คือการก่อตัวขึ้นและการแพร่ออกไปอย่างรวดเร็วของ พื้นใต้มหาสมุทร 3. เมื่อเข้าสู่พื้นชายฝั่งน้ำ ความยาวของคลื่นจะลดลง แต่ความสูงของคลื่นเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้เกิดคลื่นลูกใหญ่ที่เรียกว่าสึนามินั่นเองค่ะ ส่วนข้อสังเกตนะคะในการที่เราจะรู้ได้ว่า เกิดสึนามิตอนไหนคือ 1. แผ่นดินไหวอย่างรุนแรง ในใต้ทะเลนั่นเองค่ะ 2 นะคะก็คือน้ำทะเลมีการลดลงอย่างรวดเร็วผิดปกติ 3 คือกำแพงของคลื่นเนี่ยสูงขึ้น 4 ก็คือติดตามข่าวสารนะคะจากกรมอุตุวิทยา หรือข่าวสารตามโซเชียลต่างๆนั่นเองค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือข้อสังเกตและกระบวนการการเกิดสึนามิ ที่ทำให้ทุกคนน่ะได้รู้ถึงว่า กระบวนการการเกิดสึนามิมีอะไรบ้าง และเราควรจะสังเกตยังไง เมื่อสึนามิมานั่นเองค่ะ